คุย
อ่ะคุยคุยคุยอ่ะ
อ่ะมาเราทำอะไร recap ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวหนูถามเป็นไงบ้างคะงานเริ่มจากวันเสาร์เลย
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ เออวันเสาร์นะคะ แต่งเป็นฮินาโกะค่ะนี่ฉันแต่งเป็นอะไรคะ
งานแต่ง
อะไรอ่ะ นิชาแต่งเป็นอะไรคะ
งานแต่งเป็นเวนเดย์ค่ะ
อ่า
ค่ะ หลายคนหนู recap ไปแล้วตามพี่ recap เออ แต่งเป็นเวนคุณแต่งเป็นอะไรนะฮินาโกะฮินาโกะคือตัวละครอะไรคะคุณ valentine
อ๋อ ฮินาโกะ เอามาจากเกมค่ะเกม Silent Hill F ค่ะ เอ้ยทุกคนหนูมีเรื่องจะเล่าด้วยเอ้ยแต่ตอนนั้นนิชาไม่อยู่อะตลกอะคือแบบทุกคนเห็นใช่ไหมว่าคนแต่งฮินาโกะเยอะมากในงาน
อืมอ่ะ อืม
คือตอนนั้นอะหนูกำลังเดินถือท่อแป๊บไปเลย เดินถือท่อแป๊บไปเท่ๆเลยกำลังไปหาพี่หงหยกกับพี่ชินี่ สักพักหนึ่งหนูเห็นคนแต่งฮินาโกะเหมือนกันมาจากที่ไกลๆเดินมาทางนี้หนูก็แบบเอ๊ะวันนี้มีงานคอสเพลย์เหรอ แล้วก็จนเขาเดินมาใกล้ๆแล้วก็เราก็หยุดมองหน้ากัน หยุดมองหน้ากันแล้วก็หัวเราะ ปรากฏว่าคนตรงหน้าหนูอะคือพี่พีคแล้วหลังจากนั้นพี่พีคอะก็หัวเราะแต่ไม่ได้หัวเราะใส่กันนะหัวเราะเล็กๆในใจแล้วพี่พีคก็เดินผ่านหนูไปพร้อมกับหนูที่เดินผ่านพี่พีคไป แล้วเราก็หันกลับมามองหน้ากันอีกทีนึงแล้วก็แบบ <laughs> เขาแต่งตัวเดียวกับเรา
อ๋อเออ
เออใช่แล้วพี่พีคแต่งแบบเป๊ะเลยอ่ะเออ
อืม อยากรู้ค่ะทำไมวาเลนถอยถึงเป็นฮินาโกะผมยาว
เพราะว่าตอนแรกจะผมสั้นผมบอกไปแล้วอะ
เอาบอกบอกครับแล้วเหรอ
ใช่ตอนแรกอะผมสั้นแต่ว่าแบบใส่แล้วมันไม่สวยอะก็เลยแบบผมยาวแล้วกัน มันสวยกว่าผมยาวแล้วกัน ใช่
อืม
อืม
เลิศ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 แล้ววันนั้นมีบูธอะไรบ้างคะจำได้ไหม
อืมนี่ มีอะไรบ้าง มีเซลฟี่ไง
วันนั้น อ่ามีเซลฟี่แล้วยังไงต่อคะ
มันเชื่อได้ไง
เฮ้ยเซลฟี่เซลฟี่คุณเล่าเจอกับใคร เราเจอกับใครเราเจอกับ
เราเจอกับใครนะ
เราเจอกับใครบ้างเราเจอกับใครบ้า
เดี๋ยวนะ ใครนะ
ง
เราเจอกับใครนะ
อืมตัว M ตัว M ตัว M สองคนเลย
ตัวเอ็มใครนะ
ตัว M สองคนเลยพูดออกมา
มามิง
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ใครอ่ะ
ใคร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 
อืม
ใครเหรอ ใคร
กับมีนโมเน่
ไม่ก็ได้ใช่กับพี่มีนและพี่โมเน่นะคะพี่โมเน่มีน
อะไรอ่ะ
เออใช่หนูก็เห็นอยู่ว่าบูธนั้นแบบรอบนั้นแบบว่ามีแต่คนน่ารักทั้งนั้นเลย
ตอนนี้ชาแนะนำ fic อันนี้ด้วยโมเน่มีนให้หนูอ่าน
ใช่เลิศอ่านยัง
ยังฉันหาไม่เจอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนเขา
<laughs> คือพี่หาด้วยนะคือพี่อยากรู้แบบพี่ก็เลยหา
คือเรื่องเนี้ยดีมาก
ไหน
แต่ว่าอัพยังอัพยังเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะดูก่อนยังไม่อัพ
ไหน
ยังไม่อัพมันน่ารักมากรู้จักไหม
อ๋อเรื่องนี้เหรอ เอาเรื่องที่นี้อ๋อเรื่องที่พี่เห็นแล้วเรื่องที่แนะนิชาแนะนำพี่อ่ะ
ใช่ เรื่องเรื่องที่เลิศที่สุดเลยคืออันนี้
อ๋อ
ที่จบแล้วแต่ว่า
แล้วก่อนนั้น
แต่ล่าสุดล่าสุดคืออันเนี้ยที่แบบน่ารักเขายังไม่อัพต่อแต่แบบ
แล้วอันที่คุณเสียน้ำตา
อันอันเสร็จน้ำตาคืออันนี้ร้องร้องไห้อันนั้น
อะไร อ๋อจริงเหรออันเนี้ยเหรอ
อันนี้ร้องไห้ใช่ เหมือนอันอันนี้อันนี้ก็ร้องไห้เหมือนกัน
อ้าวจริงเหรอทำไมมันดูปันปัน
ฮะทำไมอ่ะคุณอ่านยังเนี่ย
ทำไมมัน ยังไม่อ่าน
โอ้ยคุณ
เราเราสีเรื่องย่อ
คุณตับแตกเลยเหรอจริง
จริงเหรอเรื่องเนี้ยนะ หน้าปกมันดู
จริงเดี๋ยว เดี๋ยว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 ค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยหลังอันนี้แล้วก็แบบห
อ่ารีวิวรีวิวความตับแตกเต็มสิบให้
ู เต็มสิบตอนตอนนี้มันยังอัพไม่จบไงยังหกตอนอยู่ถ้าถ้าตอนนี้ที่แบบดูมานะเต็มสิบอะเจ็บไปเก้าจุดเก้าอะคือแบบหูใจคนเป็นแม่
อืม จริงเหรอ
ใจแบบจะสลาย เออเจ็บมากจี๊ดเลยอ่ะ หูจริงอะไร recap ต่อวันวันเสาร์ครับวันเสาร์เป็นยังไงบ้าง วันเสาร์เป็นยังไงบ้าง
วันเสาร์ก็สนุกดีค่ะใช่วันเสาร์มีอะไรอีกอ่ะ
วันเสาร์แต่งเป็นอะไรวันเสาร์แต่งเป็นอะไร
วันเสาร์มีอะไรอีกอ่ะ อ๋ออ๋อวันเสาร์วันเสาร์แต่งเป็นอาหมวย
ก็ก็หมวยนี้ค่ะ
<laughs> ไม่อยากเล่าเลยเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
<laughs> เข้ามันไปเลย เออวันเสาร์แต่งเป็นอาหมวยมีมีบูธอะไรบ้างอ่ะเข้าแต่กับตังปอน มีเข้ากับใบฟ้าแค่วันเดียวเองมันวันไหนอ่ะ วันที่พี่แต่งเป็นอาหมวยปะ
อืม
อืม ใช
เอออ๋อวัน่วันเสาร์เกิดเหตุอะไรเต็มไปหมดเลยปะ
ใช่ไหมอะไรเกิดเหตุอะไร
ไฟฟ้าใช่ปะใช่ปะของไฟฟ้าวันอาทิตย์
อ๋อเหรอไฟฟ้าวันอาทิตย์เหรอ
ของไฟฟ้าโอเคเกิดเหตุวันไหนอะ
ไม่รู้รู้แค่ว่ามันอะแบบมันลืมบูธตัวเองเยอะมาก
เหมือนจะเป็นวันเสาร์เนี่ยแหละใช่วันเสาร์วันเสาร์ลืมไปสามรอบอะ
เออ
มั่วสอง
สาม
สอง
สามจำได้ว่าสาม
ทำไมอะอันไหนบ้าง
จำมาจากไหนเป็นหนูเหรอ
จำได้สามรอบ
สอง
สองวันมีเรื่องไหนบ้าง
รอบที่สามมันไม่ได้ลืมเขามาไปช้า
อ๋อ
อ๋อ
เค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  ลืมตั้งสองรอบแน่ปลายฟ้า
ไม่ได้ลืมก็มันนอนน้อย
นิชาลืมบ้างปะ
ฮะไม่ลืมเลย
ของของหนูมันไม่เชิงลืมแต่ดูผิดวันอะก็เลยแบบว่า <laughs> ไปไปผิดอะ เออ
อืม
เหนื่อยปลาไฟไม่จริงแล้วพอเราลืมอ่ะเอ้ยนิชาพอไม่ลืมก็เลยไม่มี moment วิ่งเข้าบูธใช่ปะ
อืม
แฟนคลับ cheer up เก่งมาก
จริงเหรอ
คือเหมือนเรากำลังแข่งอะไรสักอย่างเลยอะตอนที่เรากำลังวิ่งไปที่บูธอะเอาเร็ววิ่ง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 เร็วเร็วเร็วอย่างเงี้ยทุกคนเออ
อืม โหทุกคนใจเย็นนะเดี๋ยวลงรูปรูปมันเยอะมากยังไม่ได้แต่ง
เด็กมันสู้จริงเด็กมันสู้ไม่คืออะถ้าเทียบความสู้ใช่ไหม ไอ้ปลายฟ้าจะสู้นิชาใช่ไหมเพราะว่าปลายฟ้ามันเด็กกว่าปลายฟ้าก็สู้นิชาแล้วนิชาก็จะสู้หนูอีกที
อ๋อคือเด็กจะสู้คนที่โตกว่าเหรอ
เออทำไมอะทำไมถึงชอบสู้อะงงอะ
ลองถามปลายฟ้าดู
แล้วคนโตกว่าก็แพ้อะ งงอะไม่เคยชนะ
โอ้ยชีชีเดินมาทำอะไรชีเดินมา
เอ้าชีไม่ได้ยินเสียงโอ้โหไม่เก๋ไม่เก๋
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เพลงอะไร
อะไรอ่ะ
เลย
จิกเกิดจิกกี้
อะไรอ่ะ
<laughs> รู้ได้ไงวะ เอาใหม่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 ทำทำเป็นไม่รู้ไม่รู้แต่งรูป
เฮ้ย
มาทุกคนแต่งรูป
ชีชีเชื่อมหูฟังอ่ะ
โหสวยมากเห็นปะเห็นปะ โอ้ยไม่ได้ยินไม่ได้ยินเอาใหม่สวยมากปะดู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  แต่ว่าเดี๋ยวปรับสี
ไว้สวยมาก
อันนี้คืออะไรที่ทำได้
จิกจิกกี่มาอยู่สุสีอยู่ไปรถเมล์ฉันจะหนึ่งผสมมุมเบ้
เอ้ยมีเรื่องจะเล่า
หัวใจเกเร
Random Dance ที่โรงเรียน <laughs> มีเพลงไทยไทยรีมิกเยอะมากตอน Random Dance ใช่ไหม
อืม
แล้วนิชาก็พูดว่านิชาแบบ Random Dance นี่แหละของนิชาเลยนิชาจะลุกขึ้นไปเต้นแต่ไม่ยอมลุกขึ้นไปสักทีแล้วทีนี้พอมีไทยรีมิกปุ๊บมันก็แอบเต้นอยู่ในใจ
เดินมา
แต่ไม่ยอมลุกขึ้นไปเต้นแล้วก็ทำไมไม่ลุกอ่ะเนี่ย test เธอเลยนิชาบอกที่นี่อาจจะยัง keep look อยู่นี่มันพูดอย่างงี้มันพูดอย่างงี้มันพูดอย่างงี้
อะไรก็เป็นคนเรียบร้อยไง
โอ้ ที่นี่อาจจะยัง keep look หน่อย
อืม
อือ
เป็นคนเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้
เออ
จิกเกิดจะเก๋จะเยอะสิ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาไปตัดเอาไปตัดเมื่อที่หนูเล่าเมื่อกี้ที่บอกที่นี่อาจจะยังต้อง keep look หน่อยทุกคนก็เอาไปตัดต่อไปเป็นที่ไปเต้นเมื่อกี้ หนูรอดูนะหนูรอดู
โอ้ ยทุกคนรู้ป่ะนิชาเต้นแต่ยังไม่ได้ลงโคตรเท่ทุกคน
อะไร อ๋อ
ไม่ชอบเขาว่าครับผมผมไม่อยากจะโชคร้ายเดี๋ยวลงให้ดูนะ
อืม
รูปนี้โคตรเลิศนี่ชิมิจื้อจื้อจื้อปากเลิศปะ
เฮ้ยเรายังไม่ได้ถ่ายเลยคอนเทนต์ผีที่เราถ่ายด้วยกันหมายถึงว่าเรายังไม่ได้ถ่ายต่อคือเราถ่ายแค่ตอนแปลงร่าง
ใช่ไหม อะไร อ๋ออ่ะถ่ายตอนนี้เลยถ่ายตอนนี้เลย ตอนนี้สวย
ก็ต้องปิดไลฟ์สิไม่เอ้ยหลังจากปิดไลฟ์เราก็ถ่าย
อ๋อ โอเคบายล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะ
เอ้ยแต่จะสี่สิบนาทีแล้วนะเนี่ย
ล้อเล่นนะเพี้ยวๆ ไอ้ตะปอน อยู่ไหนเมื่อกี้หนูบอกคนในไลฟ์ว่าล้อเล่นนะเพี้ยวๆ ไม่อะไร
ตองบอลกับนิชาไม่ควรเอามาอยู่ด้วยกันเลย ไม่ควรมาอยู่ด้วยกันเลยโคตรเหนื่อยเวลาอยู่ด้วยกันอ่ะของคนเนี้ย
มาต่อต่อต่อคุยเรื่องเลย
ไม่คือไม่รู้ว่าแบบ รู้สึกว่าอ่ะหนูอะแค่คิดว่านิชากับปลายฟ้าไม่ควรอยู่ด้วยกันแต่พอนิชาไปอยู่กับตังปอนก็รู้สึกไม่ควรอยู่ด้วยกันเอ๊ะ
อาจจะเป็นที่
อะไร อะไรไปฟ้าไปฟ้าพาดพิงถึงพี่ทำไม
ยังไม่ได้พูดชื่อเลย
อ๋อ
เออ อะไรวะนิชาไม่ควรอยู่กับใครทั้งนั้นอะ
อ๋อ
แต่ถ้านิชามาอยู่กับหนูอะจะแบบทรมานนิดนึง โดนคุมกำเนิดเยอะ
โอ้
ชอบสั่งว่าอย่าทำนู่นอย่าทำนี่บางทีอะทุกคนหนูกลัวจริงๆนะอ๋อตอนไปงานลอยกระทงวะแล้วก็เขามีพูดออกไมค์แบบ
ย อืม
present ร้านอาหารแต่ละร้านแล้วฉันก็ชี้ไปที่เขาแล้วก็เฮ้ยเขาไมค์มันอยู่ตรงนั้นไงหนูจับมือที่ชายอย่างเงี้ยจับไว้แน่นๆอะแบบหนูกลัวมากว่ามันจะวิ่งไปจับไมค์มาสวัสดีค่ะ
มาอยู่ตรงนั้นไง
หนูโคตรกลัวตอนนั้นอะตอนที่จะต้องเดินผ่านเขานะหนูแบบอะไรก็ได้ขอแค่ล็อกตัวนิชาไว้อย่างสุดชีวิตอะกลัวมาก
อืม
ไม่แม่อยู่กับหนู <laughs> อยู่
อะไร